เมื่อคุณมองหาของใช้ดีๆเอง
เรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องปีเตอร์ขี้เกียจขั้นเทพ รกบ้านได้ทุกรูปแบบ
และมี แม่ปีเตอร์ แม่ผู้ขยัน แต่ปวดหัวกับความรกทุกวัน
และก็เพื่อนบ้านสุดเฟี้ยว ที่ชอบมาอวดของ
แต่ตัวเอกที่แท้จริง คือลังวิเศษ ลังพูดได้ แปลงร่างได้ ทำได้ทุกอย่างนอกจากบิน เมื่อบ้านรกจนลังวิเศษต้องปรากฏตัว ภารกิจจัดระเบียบจึงเริ่มต้นขึ้น
ปีเตอร์ บ้านรกเหมือนรังหนูอีกแล้วนะลูก ของเล่นอยู่ทาง เสื้อผ้าไปอยู่กับหนังสือ
ก็ไม่รู้จะเก็บยังไงอะแม่ ไม่มีที่เก็บ ทันใดนั้น ลังพลาสติกใบใหญ่ ปรากฏขึ้นกลางบ้าน
เจ้าคือผู้ถูกเลือก ภารกิจของเจ้าคือ การจัดบ้านให้เรียบร้อยภายใน 3 วัน
ปีเตอร์ตกใจ เฮ้ย ลังพูดได้
ข้าแปลงเป็นลังซ้อนกันได้ ประหยัดพื้นที่ ข้าเป็นลังระบายอากาศ เก็บรองเท้าไม่เหม็นอับ ข้าวแบ่งช่องได้ จัดของเล่นกับหนังสือให้เป็นระเบียบ
ปีเตอร์เริ่มจัดห้องอย่างสนุก โอ้โห แบบนี้ก็ง่ายเลย สนุกกว่าที่คิดอีก
เพื่อนบ้านถือกล่องอิเล็กทรอนิกส์มาอวด ดูนี่สิ บ้านเรามีเทคโนโลยีจัดเก็บสุดล้ำ
ของเราก็ล้ำ ลังวิเศษของเราแปลงร่างได้ เก็บได้ทุกอย่าง ประหยัดที่ ประหยัดเงิน แม่พูด เห็นไหมล่ะลูก แค่มีลังดีๆ ก็เปลี่ยนบ้านรกเป็นสวรรค์ได้ ผู้ที่ใช้ลังอย่างรู้คุณค่า คู่ควรกับข้า ข้าจะอยู่กับเจ้าไปนานแสนนาน
ภารกิจลับของลังวิเศษ ลังพลาสติกดีๆ ไม่ได้แค่ใส่ของ แต่ช่วยจัดชีวิตให้เป็นระเบียบ เลือกลังคุณภาพดีจาก Perfect Worlds ใช้ได้นาน ทนแดด ทนฝน ใช้แล้วใช้ซ้ำ
เราทำเรื่องราวจากลังทึบบ่อย เพราะอยากให้เห็นว่าสินค้าพลาสติกดีๆ สามารถเปลี่ยนวิธีจัดเก็บและการใช้ชีวิตให้เป็นระเบียบและประหยัดขึ้นได้ โดยเฉพาะลังทึบที่มีการใช้งานในบ้าน โรงงาน ตลาด ไปจนถึงคลังสินค้า เราเลยเล่าเรื่องผ่านมุมต่างๆ ให้สนุก เข้าใจง่าย และเห็นประโยชน์จริงค่ะ
เข้าสู่ช่วงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการเลือกใช้งานตามสีของลังทึบ
เห็นสีลังแล้วอย่าเพิ่งเลือกเพราะสวย เพราะแต่ละสีมีหน้าที่ต่างกัน ใครแยกถูกใช้ถูกงานจะจัดของง่ายขึ้นเยอะ สีเขียว เกษตร อาหารสด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้บ่อยในเกษตรกรรม เช่นเก็บผักผลไม้ สื่อถึงความสด สะอาด เป็นมิตรกับธรรมชาติ บางโรงงานใช้สีเขียวสำหรับโซนอาหาร ผลิตภัณฑ์ที่ล้างแล้ว
สีแดง เตือน ระวัง ใช้เฉพาะงาน สื่อถึงความสำคัญหรือความอันตราย เช่นเก็บของมีคม สารเคมี ใช้ในโรงงานที่ต้องการแยกของเฉพาะ เช่น ห้ามใช้ร่วมกับงานอาหาร เป็นสัญญาณเตือนว่าของในลังนี้ควรดูให้ดีก่อนหยิบ
สีน้ำเงิน อุตสาหกรรมทั่วไป สินค้าทนทาน มาตรฐาน เป็นสีมาตรฐานในโรงงาน นิยมใช้มากที่สุด ใช้ในงาน ชิ้นส่วน อะไหล่ เครื่องมือ เยตอ ดูสะอาด ตรงไปตรงมา เหมาะกับงานที่ไม่เน้นแยกประเภทมากนัก
สีเหลือง ใช้เร็ว ใช้ชั่วคราว แจ้งเตือน มักใช้ในงานที่ต้องการให้เห็นชัด เช่น ลังของรีบใช้งาน สีเด่นมาก เหมาะกับงานที่ต้องเคลื่อนย้ายไว เช่นลำเลียงสินค้า บางที่ใช้เหลืองในโซน ตรวจสอบคุณภาพ หรือว่าระวังแตก
ให้เราดูแลคุณทุกนาที สินค้าพลาสติกเกรดพรีเมียมทนทานและเบาใช้งานได้จริง
ขอบคุณที่รับชมนะคะ รางดีๆ ไม่ได้มีทุกที่ แต่มีที่ Perfect Worlds แน่นอน
อยากได้แบบไหน เรามีให้คุณสีสดไม่สี